มาแจกหุ้นสายปันดีกว่านะอ่าสายปันนะครับ
เออ แจกหุ้นสายปันกันดีกว่า หลายคนบอกว่า โอ้โห ช่วงนี้เนี่ย จะลงทุนจะเก็งกำไรมันอาจจะยาก
อ่า
ไปลงทุนหุ้นปันผลกันดีกว่านะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มหุ้นปันผลที่เขาทำการคัดเลือกมาแล้วแหละว่าลงทุนสะสมลงทุนกันได้ระยะกลางถึงระยะยาวนะคะ
นะครับ ครับ อืม ครับ
ก็เป็นการคัดเลือกหุ้นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะ ไปคัดเลือกหุ้นมานะคะเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีฐานะทางการเงินก็แข็งแกร่งด้วยคุณสุภชัย
ครับ อืม
ปิดงบไตรมาสสองแล้วเนี่ยก็ดูแล้วสามารถที่จะสะสมเพื่อลงทุนระยะกลางถึงยาวได้
อืม
รวมถึงนะคะหุ้นยังมีupside จากราคาปัจจุบันเยอะอีกด้วยนะคะ ที่ดี
อืม
บี เอส แนะนำนะคะประกอบไปด้วยค่ะ Land and House หรือว่า แอล เอช นะคะ
ครับ
upside สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
Dividend Yield ปีนี้ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ
ราคาเป้าหมายนี่ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ครับ
Origin Property หรือว่า Ori นะคะ Upside สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Dividend Yield เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ราคาเป้าหมาย สิบสาม บาท หกสิบ สตางค์ ศุภาลัยค่ะ Upside สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Dividend Yield หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ราคาเป้าหมาย ยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ใครชอบกลุ่มอสังหาสาม
อืม
ตัวนี้น่าสนใจนะคะ
อืมนะครับแล้วก็สี่นี่แม็กจีนนะฮะแม็กกรุ๊ปนะครับเอ่อ upside อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ dividend yield หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับราคาเป้าหมาย สิบสามบาทเจ็ดสิบตัวของ เอส ซี Asset นะครับนี่อีกหนึ่งอสังหานะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบสองสตางค์ upside สิบแปดเปอร์เซ็นต์ dividend yield นี่ หกเปอร์เซ็นต์นะสำหรับตัวของ เอส ซี Asset นะครับถัดไปก็จะมีอย่างเกียรตินาคินภัทรหรือว่า เค เค พี นะครับโอ้ upside เหลือเยอะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ dividend yield ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากราคาเป้าหมายตัวของราคาเป้าหมายนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทถ้วนๆนะครับแล้วก็มีอีกหุ้นหนึ่งก็คือกระเบื้องตาเพชรนะครับหรือว่า
อืม
ดี อาร์ ที นะครับ upside น้อยอยู่หน่อยอยู่ครับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์แต่ว่า dividend yield ไม่เบานะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ด้วยกันนะครับ
ส่วนอีก สาม หุ้นสุดท้ายค่ะ ปตท
อืม
นะคะ upside สูงเลย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ Dividend Yield ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า
ราคาเป้าหมาย สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ
ครับ
Advance ค่ะ upside สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Dividend Yield สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ราคาเป้าหมาย สองร้อยห้าสิบ บาท และปูนซีเมนต์ไทยค่ะ เอส ซี ซี นะคะ upside เก้าเปอร์เซ็นต์ Dividend Yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็น สิบ หุ้นที่ทาง ดี บี เอส Vickers เขา นำเสนอมาน่าสนใจนะครับเพราะว่าหุ้นทั้ง สิบ หุ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลระหว่างกาล ก็คือเดี๋ยวปิดงบไตรมาสสองเนี่ย
อืม
ประมาณสัก สิบ กว่าวันข้างหน้าเนี่ยครับยี่สิบ วันข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการ ประกาศงบตัวเลขของไตรมาสสองแล้วก็งวดครึ่งปีออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศจ่ายปันผลตามออกมาเหมือนกันเพราะนั้นก็ลองดูนะครับว่า
ค่ะ
ใครที่ชอบสไตล์หุ้นปันผลเนี่ยผมว่า play safe นะฮะอย่างน้อยเนี่ยฮะระยะเดือนสองเดือนเนี่ยได้ปันผล
เออ
dividend yield ตามที่ ดี บี เอส ประเมินไว้เนี่ยผมว่าก็มีความน่าสนใจในสถานการณ์ของตลาดหุ้นผันผวนแบบนี้
ใช่ เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าปัจจัยทางการเมืองเนี่ยมีผลต่อบรรยากาศการลงทุนในบ้านเราเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
นะฮะ ครับ
ทีนี้เนี่ยไปดูบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยเนี่ยเขามีการคาดการณ์ด้วยนะคุณสุภชัย
ครับ ครับ
การจัดตั้งรัฐบาลรวมไปจนถึงตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีผลต่อความเคลื่อนไหว
ครับ
ของกรอบดัชนีหุ้นไทยด้วยนะคะ
อ่านะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะเขาประเมินอยู่ไว้อยู่ในสาม
เออ
scenario นะครับสามเงื่อนไขด้วยกันนะครับเรื่องของความเป็นไปของดัชนีนะครับ
ค่ะ อืม
อันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่ากรณีถ้า โหวตมาแล้วนะครับนายกเป็นพิธา ลิ้มเจริญ
อืม
นะฮะ
ลิ้มเจริญรัตน์
นามสกุล ลิ้มเจริญรัตน์นะคุณพิธาแล้วกันและก็พรรคร่วม
เดี๋ยวด้อมส้มเขาว่าเอานะ
คุณพิธากับ แปดพรรค ถ้าเป็นคุณพิธาเป็นนายก
ค่ะ
ดัชนีเนี่ยทางฟิลิปเขาประเมินว่าจะแกว่งตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่า
อ่าอันนี้ถ้ากรณีพิธาร่วมกับพรรคร่วมแปดพรรคนะครับกรอบประมาณนี้
อืม
หากว่า ไม่ใช่พิธา
อืม
เป็นนายกอาจจะเป็นคุณปูไอ้ของคนไทยคุณเศรษฐา คุณนุ้งอิงหรือว่า
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งของเพื่อไทยเอาง่ายถ้าเป็นนายกจากเพื่อไทย
ค่ะ เออ
อ่าและก็พรรคร่วมเดิม
อืม
นะดัชนีเนี่ยจะแกว่งตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
อืม
เออต่างกันนะต่างกันนะฮะ
ค่ะ
ในทางกลับกันนะครับอีกอีกแนวทางหนึ่งหากว่านายกเนี่ยภายใต้ครม.ผสมแบบสลับขั้ว อ่าเอาง่ายๆคือมีการโยกย้ายขั้วเนี่ยดัชนีจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ไงอย่างที่เมื่อสักครู่มีคนถามในช่วงพิเศษว่าแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย จะเหลือไหมอย่างที่บอกนะฮะเนี่ยฮะต้องดูนะฮะอันนี้คือบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิป
เออ
มีการประเมินด้วยสถานการณ์จำลองสถานการณ์แบบนี้นะครับ
คือถ้าดูกรอบดัชนีที่บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเมินเนี่ยนะคุณสุภชัย
ครับ
นายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมเนี่ยโอ้โหดัชนีขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดเลยนะคะ สูงกว่าคุณพิธานะคะ
อ่า อ่านะฮะ
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยผมว่าในมุมของของการประเมินโดยโดยโดยตรงนี้นะน่าสนใจนะครับว่าคือหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เพื่อไทยเนี่ยมันมีเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ
อื
ที่ดูแล้วเนี่ยคือมันมีตั้งแต่เป็นพรรคไทยรักไทยก่อนหน้านี้ฮะคือมันเป็นตัวบทพิสูจน์เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยโอเคเขามองในแง่ของตลาดทุนเนี่ยมองว่าถ้าเทียบกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลในเชิงนโยบายและเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อไทยจะดูดีกว่าไง
ม ค่ะ อ๋อ
อ่าจะดูดีกว่าอันดับแรกเพราะมันเห็นภาพมาแล้วนะฮะส่วนของก้าวไกลเนี่ยมันยังไม่เห็นไง
อืม ค่ะ
เอามันยังไม่เห็นผลงานแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยเราเห็นผลงานตั้งแต่ ไทยรักไทยก่อนหน้านี้ มันเนี่ยเปลี่ยนมาสองสามชื่อแล้วเนี่ยแต่ว่าเรื่องเรื่องจุดขายของเขาคือเรื่องเศรษฐกิจไง
อืมอืมอืม ค่ะ
อาจจะถูกมุมมองตรงนี้หรือเปล่าว่าทำให้ฟิลิปเองก็ให้น้ำหนักกับตัวนี้มากกว่านะฮะในทางกลับกันนะฮะถ้าเป็นคุณพิธาเนี่ยเอ๊ะทำไม กรอบมันแกว่งน้อยกว่า มันอาจจะมีหลาย
ใช่
ๆ ส่วนนะครับ เพราะเราได้เห็นนะครับว่าตั้งแต่บทพิสูจน์ตั้งแต่การหลังเลือกตั้งปุ๊บนะฮะคะแนนออกมาก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งใช่ปะฮะโดยคะแนนเนี่ยเราได้เห็นราคาหุ้นในกลุ่มที่ต้องบอกว่าเจ้าสัวทั้งหลายแหละลงมาเยอะไง
อืม ค่ะ ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เอ๊ะมีความกังวลหรือเปล่าว่าหากว่าคุณพิธามาปุ๊บหุ้นกลุ่มเจ้าสัวต่างๆ ซึ่งแน่นอนฮะเป็นหุ้น big cap ทั้งนั้นเลย
อืม
อ่ามันจะมีการย่อตัวหรือเปล่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวกดดัชนีหรือเปล่า อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะอันนี้คือประเมินโดยบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะ
เออ
<laughs> นะครับ
รีบออกตัวกลัวด้อมส้มเขาจะว่าเหรอ
รีบออกตัว ไม่เป็นไร อันนี้ให้เห็นเป็นที่มาที่ไปเฉยๆนะครับ
นะอ่ะก็เป็นกรอบกว้างๆที่ฟิลิปเขาประเมินเอาไว้เดี๋ยวจับตากันละกัน
<laughs> ครับ
สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่
ครับ อืม
สามสิบ ของประเทศไทยละค่ะ